เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างตอนที่คุณแม่เดินไม่ได้ฮะแล้วคุณลูกเห็นไหมต้องลากอย่างนี้ ลากไปไหนเนี่ย
ลากไปห้องน้
ลากไปห้องน้ำ
ลากเข้าห้องน้ำเหรอฮะ
เดินตามแหละ
โอ้โหอย่างนี้เลยฮะ นี่คือภาพเมื่อก่อนเลยใช่ไหมฮะ
ป้ามาก่อนเนี่ย
โอ
ฉันก็ลากแก้ว
ต้องลากอย่างนี้เลยนะฮะโอ้โหนี่ทรมานมากเลย
ใช่
แล้วก็แบกเข้าห้องน้ำอีกที
แล้วก็ให้แกคานเข้าห้องน้ำแม่
แกก็คานไม่ไหวหรอกต้องอุ้มกัน
โอ้โห โอเคฮะ
กินลากินเลย
นี่คือเมื่อก่อนเลยใช่ไหม
คานก็ไม่ไหว ตอนนี้แข็งแรงแล้ว
แม่ไปพอแล้วพอแล้ว
น้องสาวอ่ะ
ครับนี่คือเมื่อก่อนนะนี่เมื่อก่อนนะฮะ
ไม่ต้องเข้าห้องน้ำหรอก
โอเคฮะขอบคุณมากนะฮะได้ที่ให้เราดูโอเคครับ
3 อาทิตย์เองอะ ประมาณนะแม่เนาะ
ที่เดินได้นะที่ลุกช่วยเหลือตัวเองได้นะ3 วัน
3 วัน
3 วัน
พอเรากินอาหารตัวนี้ไปกี่วันฮะ
ยืนได้
ไป2 อาทิตย์นั่นแหละ
2 อาทิตย์ถึงจะเดินแบบนี้ได้
ประมาณ2 อาทิตย์ใช่ไหม
จ้ะ
3 วันนี่คือขยับได้ขยับได้
ขยับได้ลุกยืนได้
รู้สึกขามีแรงขึ้น
กินวันละกี่มื้อฮะไอ้กินวันละกี่ครั้งฮะวัน
2 ครั้งเช้าเย็นจ้ะ
2 ครั้ง อยากรู้นะฮะว่ากินตัวไหนบ้างอยากรู้นะช่วยพาไปหน่อยฮะ
ตั้ง ไว้ทุกอย่าง
ไหนคุณแม่ไปลอง
ไปเดินกลับหลัง
พาเดินไปหน่อยฮะคุณแม่ไปลองพาไป
แม่มานั่งแล้วมาชี้แล้วแม่บอกด้วยน้ำลูกยอขวดมันแตกไป
นี่เดี๋ยวคุณแม่ปะพาไป
คนมันแตกไป
โอ้โหนี่ที่ตั้งอยู่เลยใช่ไหมนี
แล้ว
่ อ๋อผมเห็นแล้ว
แม่พูดด้วยว่าขาดน้ำลูกยอไปอย่าง
ไหนลองที่ทานตัวไหนมาฮะให้ลูกค้าลองชี้เลย
สองตัว
ไหนฮะ
ยังมี
อ๋อตัว M กับ V ใช่ไหม
จ้ะ
ทานหมดนี่แหละ
M กับ V แล้วก็เวก้าแคร์ชุดนี้เลยใช่ไหมฮะ
หมดนี่แหละกินหมด <laughs>
อ๋อแคลเซียมแล้วก็สไปน่า
แล้วขาดไป1 ขวดเหรอคะ
แล้วก็มัตเตอร์ออยล์แล้วก็เทียมเห็นบอกว่ายังมี
น้ำลูกยอขวดมันแตก
น้ำลูกยอด้วยใช่ไหมอ๋อ
จ้ะ
ไป
ขวดแตกไปแล้วอ๋อนี่คือชุดหนึ่งเลยใช่ไหม
ขวดมันแตกไป ชุดหนึ่งแหละ
ตอนนั้นกล้าฟักเงินประมาณเท่าไหร่ฮะเนี่ย
5,000
5,000 บาทโอ้โห
ออกมานั่งนี่ได้นะนี่ลูกชายคนที่เคยอุ้มออกมานั่งเนี่ยเขาถามเอาแม่ไปได้ไงกูนับ1
อืม
ถึง 3แล้วก็นับ1 ถึง 3ทีกูก็ลุกได้กูก็เดินมาเองไงว่าเงี้ยแกืก็ตกมือใหญ่เลย
อ๋อ อ ม ลูกคุณลูกงงเลยใช่ไหม
ลูกงงเลย
เอาละเดี๋ยวยังไงเห็นคุณแม่เอ่ยชื่อคุณลูกบ่อยๆเดี๋ยวเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์คุณลูกหน่อย ใช่ไหมว่าช่วงนั้นใช่ไหม รู้สึกยังไงนะแล้วตอนนี้รู้จะดีใจหรือเปล่าที่แม่หายแล้วนะ
ดีใจ
ได้
ดีใจตบมือใหญ่เลยแม่เดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้
เหรอฮะ
จ้ะ
โอเคโอเค
ตอนนี้เขาไปขับรถอยู่
อ่ะพี่พรนั่งข้างนี้ได้ออกวิดีโอ
นะครับสวัสดีครับแม่
ค่ะ
เขา
ค่ะค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกสาวมั่งนะครับนะลูกสาวบ้าง <laughs> ว่ารู้สึกยังไงตอนนั้นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบแนะนำตัวชื่ออะไรครับ
ชื่อไพงามรัตนไสแก้วค่ะ
อ๋อละครับเห็นนั่นที่คุณแม่เขาเป็นเนี่ยเขามีอาการยังไงไหมเขามีอาการยังไงบ้าง
ปวดมากแม่ตอนแรกก็เขาเป็นหลายโรคความดันเบาหวานหัวใจกระดูกสันหลังทับเส้น
อืม นะฮะ
ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะ
จากที่เขา เดินไม่ได้คือว่าตอนแรกแกน็อกเบาหวานไปช่วงหลัง1
ครับ
ปีเนี่ยที่เดินไม่ได้จะน็อกเบาหวานบ่อยมากอาทิตย์หนึ่งรถจะมารับประมาณ2 ครั้งเรียกรถโรงพยาบาลมารับค่ะ
ครับ อืม
พอถึงเขาก็ปั๊มเปิ้มอะไรกันใหญ่แม่จะไม่รู้สึกตัว
อืม
แล้วช่วงสุดท้ายที่จะแม่มาพบซูบิเดิมเนี่ยกลับมาตีหนึ่งเสียงแม่หายใจคล่องก็หันไปแม่ก็ตาค้างอ้าปากเนี่ยก็เรียกรถพยาบาล
อืมครับ ครับ
แล้วลุงแฟนก็ลุงสิทธิ์อ่ะแฟนคุณอ้อยเนี่ยเขามาแนะนำว่าทูบิเดิมในกินเฮ้ยอย่างนี้อย่างง้น อันนี้เราก็ไม่มี
อืม
เราก็บอกแพงแพง
ตังค์เนาะถามว่าแพงไหมก็บอกไม่แพงหรอก100 กว่าบาทพอ มาจริงๆอาจารย์สมหวังมาแนะนำจริงๆแล้วมัน5,000 นะ
โอ้โหจาก100 กว่าบาทก็เป็น5,000ใช่ไหมเพราะว่ามันแค่ตัวเดียว
วันแรกเลย5,000
อ่า
นั่นมันตัวเดียวอาจารย์บอกว่าแม่เป็นหลายโรคต้องกิน
อืม
หลายอย่างหลาย
หลายตัว
ครับ
ตัวเพราะว่าซูบิเดิมของเราเนี่ยมันจะ ไปช่วยกันดูแลร่างกายเรามีหลายส่วนไหมหัวใจตับไตอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็ฟังดู
แต่ชุดใหญ่เลยไง
มันก็น่าจะเป็นจริงอะไรเงี้ยก็ลองเสี่ยงดูว่า ก็ลองเสี่ยงให้แม่ทาน
ครับ
เพราะมันลำบากมากช่วงแม่เดินไม่ได้ถามจริงนี่ร้องไห้กับพี่อ้อยเนี่ยประจำ
ฉันแล้วไม่ไปเยี่ยมเลยขี้เกียจไปไง
อืม เออ
ออกกะมา
ไปไม่มีค่ารถค่าลาเกียจปั่นจักรยาน
พูดแล้วอยากจะร้องไห้มันลำบาก
ครับแล้วครับมันเหนื่อยใช่ไหมฮะ
เหนื่อย
มันเหนื่อยอืม
ดูแลพ่อด้วย
ครับ
ลำบาก
คุณพ่อก็ไม่สบายเหมือนกันใช่ไหมครับ
แต่พ่อเขาเดินได้
พอเขาอยู่
เดินได้แล้ว
เขาบอก